อย่างนี้
ครับแล้วทำไมถึงยอมย้ายไปที่
ไม่รู้ตัว
อ๋อโทษ
ผู้ว่าคงศักดิ์ไปขอไม่รู้ตัว
อ๋อครับ
ย้ายไปเพชรบุรีโอ้โหกูไปผีไม่มีศาลคือสืบจังหวัดเนี่ยมันมีอำนาจ เต็มที่มันดีสำหรับคนที่จะไปเก็บสวยอ่ะ เก็บก๊อกเก็บบ่อนซ่องหวยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบคุมสืบจังหวัดแต่ไอเรามันไม่ได้ทำมาหาแดกทางนี้
อืม ครับแต่ตอนนั้นเนี่ยก็คือว่าคดีสยามนยังไม่จบอยู่ระหว่าง
ยังไม่จบฮะยังไม่จบ
ย้ายระหว่างคดี
ก็ผมก็ย้ายเลยย้ายปุ๊บนี่ก็ ขนของมาเหมารถ10 ล้อขนของมาแล้วมาเช่าบ้านอยู่ ไม่ห่างสถานีรถไฟเท่าไหร่มั้งมาเช่าบ้านนะริมทางรถไฟอ่ะ เช่าบ้านขนของเข้าบ้านเสร็จอะไรเสร็จก็ยังลูกน้องก็มาช่วยขนของนะ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยก็เหนื่อยเราก็ไปกินข้าวต้มใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืดตัว ปืนไม่ได้พกไปนะขี่มอไซค์ไปเดี๋ยวกูไปกินข้าวต้มหน่อย ไปกินข้าวต้มในตลาดอะ หิว ลูกน้องก็ช่วยกันขนของ ยกโน่นยกนี่มันยังไม่เสร็จกันนะ ปรากฏไปเจอดีเลยครับ ไปเจอคนขับรถของนักการเมือง ผมนั่งกินข้าวต้มอยู่สั่งไข่จำได้เลยสั่งไข่เค็ม สั่งไข่เค็ม และเกี๊ยมฉายและข้าวต้มอุ้ย มันมาสั่งกับข้าวมันไม่พอใจมั้ง มันอาละวาดถีบโต๊ะข้างๆผมเลยโครม ถีบโต๊ะ หาว่า ทำช้า
เออ
แล้วก็มาพังตู้เขา ผมก็ไม่สนใจผมก็กินนี่เฮียกูจะรีบกิน มาชักปืนมาตบโต๊ะเลย ตบโต๊ะแล้วก็ บ้วนน้ำลายใส่ถ้วย กับข้าวผมอะ
อ้าว
เฮ้ยเราบอกอ้าวพี่ ผมไม่เกี่ยวอะไรด้วยที่ผมยกมือไหว้อย่างเงี้ยไม่ใช่ผมยกมือไหว้มันนะ คือมันเป็นจังหวะขึ้นมาแล้วก็เลยอย่างเงี้ย
อืม
ปืนหล่นมือผมก็ปืน11มันทิ่มปากมัน บีบคอด้วยแล้วเดินมาดำเนินคดี จำได้ว่าภูมิกับชื่อพันเอกพีรพันธ์เปรมภูติ นักการเมืองก็โทรมาขอ
อ่า
ท่านไปขอศาลนะก็แล้วกันให้ศาลสั่งปล่อย
อ่า
ผมก็จับกุม นะครับ
เป็น คนของนักการเมือง
เป็นคนขับรถเลยเป็นคนขับรถเลย
อ๋อ ไม่ได้เป็นตำรวจไม่ได้เป็นอะไรเป็นคนขับรถเลย
ครับ ครับ
มากลางมาแบบ
มากลางนะมันกลาง แล้วผมก็ย้ายไปวันแรกเลยวันแรกเลย <laughs> วันแรกเลยเจอไอ้ส้นตีนนี่แหละมาเนี่ยนะ แล้วรถเนี่ยเขาจะติดเต็มบ้านเต็มเมืองเลยชื่อสติ๊กเกอร์
อืมอืมอืม
ผมตั้งด่านเข้ามาเห็นสติ๊กเกอร์แม่งมีปืนเนี่ยผมจับหมด จับหมดเลยจับดำเนินคดีหมด
ติดสติ๊กเกอร์ประมาณไหนฮะชื่อ
ติดสติกเกอร์ชื่อนักการเมืองชื่อนามสกุลเลย
อ๋อให้รู้เลยว่านี่เป็นคนของใคร
ให้รู้เลยว่าเนี่ยสายนี้ผมก็ไม่มีอะไรผมตั้งด่านก็สวัสดีครับไอ้เหี้ยมีปืนแน่เจอปืนผมจับดำเนินคดีผมไม่ให้เลยสักรายนึง
อ่า
แล้วผู้กำกับก็แข็ง
ครับ
ตั้งแต่นั้นสติกเกอร์แม่นลอกหมด ลอกหมด ไอ้รถติดสติกเกอร์เนี่ยนะดี แสดงว่ามีปืนแน่ แล้วผมเลดูเนี่ยผมรู้เลยว่ามันต้องมีปืน มีปืนแล้วจับกุมข้อหาพกพาอาวุธปืน
ครับ
ใครขอผมไม่ให้อ่ะ
เลดูแล้วจับพิรุธได้หรือว่ายังไงฮะ
ไม่ฮะเวลาตั้งด่านเนี่ยเราจะรู้ เราจะดู คือคนเจอตำรวจเนี่ยมันจะตกใจ
อืมถ้ามันมีของที่ไม่ถูกต้องอยู่
มีของไม่ถูกต้องเนี่ยตกใจบางคนก็พูดล้นลานพูดแพร่มไปเลยบางคนก็กลืนน้ำลายดูตาก็รู้แล้วว่ามึงมีของผิดกฎหมายหรือเปล่า
อ่า
เปิดกระจกมาดูตารู้แล้วว่ามีของผิดกฎหมายหรือเปล่า ค้นเจอก็จับหมดดำเนินคดี
ครับ
และจับไอ้พวกนี้กลัวที่สุดคือยัดเข้าห้องขัง
เพราะอะไรฮะทำไมถึงกลัวยัดเข้า
มันเสียฟอร์มดิ
อ๋อ
เป็นสจเป็น
อ่าอ่า
ผู้ มีอันจะกินเนี่ยแต่ทำผิดกฎหมายมาถึงก็ต้องส่งตัวร้อยเวรบันทึกจับกุมส่งก็
ครับ
ต้องเข้าห้องขังก่อน
ครับ